อรุณสวัสดิ์จ้าพี่น้องอรุณสวัสดิ์เช้าวันฝนพรำนะจ๊ะน้ำมากจ้า พุละน้ำเต็มท่งเต็มท่าจ้า ไปเบิ้งทั้งพี่ น้ำไหลลุไหลล่วงพี่น้องพุละบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศดีคักพุละน้ำไหลลุไหลล่วงอันนี้สระล่างครับ สระล่างเด้อ พุละโอ้สาวนี่ เป็นตาได้กินข้าวอยู่พี่น้องพุละ ข้าวงามคัก คุณ สวดโจโก้ สวดโจโก้เลยครับข้าว ได้ปุยไป พาชม นี่ค่ะ เจ้าโกเด้นน้อยสองตัวว่ายน้ำเป็นแล้วพี่น้องเห็นมันว่ายน้ำเป็นแล้ว โอ้ต้นสักน้ำท่วม นี่ต้นสักน้ำท่วมปลูกไว้ กล้วยเต็มอยู่ป่ะ ทั้งคุณกับกล้วยสุกค้าเคี้ยป่ะ เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ป่ะ <coughs> บรรยากาศท้องทุ่งค่ะอุดมสมบูรณ์ สระนี้ก็น้ำเต็มค่ะ สระนี้กุ้ง มาพี่น้อง เมื่อเช้านี้ปลูกบักม่วงไปสี่ต้นจ้ะ ซื้ออันปลูกเทละน้อยปลูกบ่ไหว <coughs> ซื้อแก้วขมิ้นมาสองแล้วก็สามฤดูสองเพราะว่าคุณนายเอเพิ่นมากินส้ม ต้นจำปีผมก็ปลูกไว้ฝั่งนี้ดอกหอม ปลูกไว้ทั่วบ้านอันนี้ก็สามฤดูนะฮะแตกแล้ว <coughs> อันนี้ซื้อมาจากในเน็ตต้นละสองร้อยห้าสิบ ต้นไอ้ปอกนึกว่าสิตายแล้ว อันนี้ไปซื้ออยู่ตลาดนัดเมื่อวานนี่จ้ะ ซื้อตลาดนัดเมื่อวานนี่ต้นละร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง นี่ อันนี้สามฤดูค่ะ สามฤดูเสียบยอดปีเดียวก็น่าจะได้กินแล้วมันก็น่าจะได้กินปีนี้ละ อันนี้น่าจะเป็นแก้วขมิ้นต้นนี้ลักษณะเขา แก้วขมิ้นค่ะงามปลูกเองพี่น้อง ปลูกหลังบ้าน เดี๋ยวรอให้มันดินยุบกว่านี้กันที่เฮ็ดศาลาหลังบ้านอีก ลงกล้วยไม้อีกอันนี้ก็ <coughs> ตัวนี้เป็น น่าจะเป็น อ่าแก้วขมิ้นอันนี้ก็น่าจะเป็นสามฤดูปลูกสามต้นพี่น้องหญ้าเต็มอยู่ มาสิให้คนงานมา เก็บมานี่อยู่ พี่อาจสิพามาเบิ่งเห็ดขอนมะพร้าว เห็ดขอนพร้าวออกหลังบ้านเลยจ้ะนี่หลังครัวเลย นี่แม่เห็ดขอนพร้าว เดี๋ยวสิเก็บไปให้แม่เบิ่งว่ามันสิกินได้บ่ นี่ได้จ้ะ นี่แม่ เห็ดขอนพร้าวอย่าทำ นี่เห็ดขอนพร้าวเดี๋ยวสิเก็บเบิ่งอย่าทำ เจ้าโกลเด้นน้อยนี่นั่น นี่นะครับเห็ดขอนพร้าว หนึ่ง ปะทามันกินได้เก็บไปก่อนกินไม่ได้ก็ค่อยเอาให้ไก่ให้ปลากิน สอง เห็ดขอนพร้าวนะคะ เก็บไปค่ะ ปะเทียมันกินได้ ไม่รู้ว่าจะกินได้บ่ถ้าแม่บอกว่ากินไม่ได้ก็เอาทิม ได้จากหมกนึงนี่แหละพี่น้อง แกงใส่ในสดน้ำกระแซบอยู่ด้วยนะนี่ เห็ดขอนพร้าวอ่ะนี่ต้น อ่าลั่นทมติดแล้ว ลั่นทม อันนี้หลังบ้านเจ้าค่ะ หลังบ้าน ไปเจ้าค่ะ ฝนตก บรรยากาศท้องทุ่งมื้อนี้ฝนก็สิตกเมิดมื้อแหละพี่น้องพุ่นน่ะ ตกเมิดมื้อ พร้อมเห็ด เอาไว้ให้แม่เบิ่งว่ามันกินได้บ่ <laughs> กินแล้วตายเบี้ยบ่ไหวเด้อพี่น้อง ออกกำลังกายปลูกต้นไม้วันละสี่ห้าต้นค่ะ พริกไทยพันได้ปลูก เดี๋ยวมาถามผู้เฒ่ากันว่ามันกินได้บ่ มื่นพี่น้องขี้ไข่น้ำเกาะปูนตกดูลายกระไดต้นดอกแก้วงามอ้วยรวยพุ่น อายายจะเบิ่งมันกินได้บ่ ยายกินข้าวอยู่ค่ะ
ยายก็บ่เคยกินเหมือนกันเนาะ
กินบ่ได้กระถิ่มทนตัว
โอ้ยเอาเอาไปรถกินบ่ดีเว้ย
ถิ่มเนาะ
อืม
ยายบอกว่ากินบ่ได้ว่าซั่น ย่านตายกินแล้วตายนะคะ
บ่มันกินบ่ดีกินบ่แซ่บๆเลย
ยายกำลังกินข้าวเอาดึกให้ไก่กิน
กินบ่หอมบ่หยังเลย
โอเคครับไปแล้วครับคลิปนี้ยายกินข้าวอยู่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้อาเพจ Post A Channel เนาะใครจะสั่งกล้วยไม้ก็สั่งโทรมาได้เลยศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมสอบถามได้เลยมีทุกชนิดนะครับ พาชมบรรยากาศบ้านนา
สูก็น้ำก้นพ่อสูดีหลายเนาะโอ
นะคะ แล้วพร้อมลูก้ๆลูกๆค่ะ
ย เออ
<laughs> ลูกๆว่าไปใส่ได้บางตัว โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ฝนตกเนาะนอนเว้นพี่น้องหวยออกเด้อจ้าถูกๆมันๆกันจ้ามื้อนี้จ้าสวัสดี